วันนี้มาลอง pod รุ่นใหม่กันครับ Motipod แกะกล่องเลย มา คิว ซี คู่มือ อ๋อสียังว้าว นี่แหละสายชาร์จ ดูข้างหลังหน่อย ยังสวย ดูตัวชาร์จหน่อย เป็น Type C แล้ว เป็นไม่ใช่สิ ยู เอส บี ซี อันนี้คือหัว pod ครับ แกะเลย แกะมา โอ้ย ไฟสวย ลองดูดกัน กินดีมาก ที่สั่งมาเป็นกลิ่นแตงโมเย็นนะฮะ ชื่นใจ